หลังจากตั้งศพบำเพ็ญกุศล เป็นเวลาสามคืนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ครับ และวันนี้วันที่ยี่สิบห้าลูกหลานก็จะได้นำร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่พรหมาอาชนะชัยหรือว่าแม่พรที่ชาวบ้านรู้จักไปประกอบพิธีฌาปนกิจที่ฌาปนสถานบ้านชุมพลครับ หลังจากเวียนรอบเมรุและรดน้ำศพเสร็จครับก็เข้าสู่พิธีสงฆ์ไหว้พระรับศีลฟังพระสงฆ์สวดมาติกา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง
จโย นัตถิปัจจโย
ทอด บังสุกุล
วิคาตปัจ
และนำเรียนประวัติผู้วายชนครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ที่เคารพอย่างสูง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์ธรรมรักษ์เจ้าคณะอำเภอนายูง และคณะสงฆ์ทุกรูปครับ กราบเรียน ท่านทวัฒน์ ธมมนตรีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผม นายสวัยใจดี ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพเป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณแม่พรหมาอาชนะชัย เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่คุณแม่ ผู้วายชน ชาติกำเนิด คุณแม่พรหมาอาชนะชัย เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เกิดที่บ้านน้ำเกลี้ยง ตำบลนาเชือก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม บิดาชื่อนายอ่อนศรีเวียง มารดาชื่อนางทองมีศรีเวียง เป็นบุตรคนที่เจ็ดในจำนวนพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คน คุณแม่พรหมาอาชนะชัย เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณแม่พรหมาอาชนะชัย สมรสกับคุณพ่อบุญโฮมอาชนะชัย ชายหนุ่มเมืองชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พาครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี มีบุตรธิดาด้วยกันจำนวนเจ็ดคนคือ หนึ่ง นางธนิดาวงศาบุตร สอง นางอุดมแดงพวง สาม นางสุวรรณเผ่าหอม สี่ นางธนวรรณอาชนะชัย ห้า นางกชมนอาชนะชัย เสียชีวิตแล้ว หก นางสาวพันธิราพรอาชนะชัย เจ็ด นางสาวนราพรอาชนะชัย อุปนิสัยคุณแม่พรหมาอาชนะชัย เป็นคนอารมณ์ดี มีน้ำใจ ขยันขันแข็ง โอบอ้อมอารี ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเรียบง่าย เป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานและเพื่อนบ้านตลอดมา เป็นผู้มีศรัทธายึดมั่นในศีลธรรม หมั่นเข้าวัดทำบุญสม่ำเสมอ การเจ็บป่วยจนถึงวาระสุดท้าย คุณแม่พรหมาอาจนะชัย มีอาการปวดท้องด้วยโรคกระเพาะอาหารเป็นระยะเวลา หก ปี ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องครับ จนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี แพทย์ได้ตรวจพบมะเร็งที่ตับอ่อน เป็นระยะสุดท้าย ได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานีประมาณเดือนเศษ จนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกๆ พาคุณแม่มารักษาต่อที่บ้าน จนกระทั่งวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณแม่พรหมาอาชนะชัย ได้สิ้นลมหายใจจากลูกหลานไปอย่างอาการสงบ ในเวลา สามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สิริอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจเกิดขึ้นให้กับลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างมากครับ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณแม่พรหมาอาชนะชัย ได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมแก่คุณแม่ด้วย บุญกุศลคุณงามความดี ซึ่งคุณแม่พรหมาอาชนะชัย ได้ทำเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณคุณแม่พรหมาอาชนะชัยไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนนั่ง ตามอัธยาศัยตั้งใจสงบนิ่งหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยส่งดวงวิญญาณคุณแม่พรหมาอาชนะชัย ไปสู่สุคติในสัมปรายภพครับขอบคุณครับ กลอนอาลัยรักจากลูกหลาน สองมือกร้าน ด่างดำ ทำงานหนัก ได้หยุดพักยามนอนตอนหลับฝัน ทั้งตากแดดทนหนาวร้อนสารพัน ไม่หวาดหวั่นงานหนักล้าเพียงใด เส้นเอ็นผุดทั้งกายไม่หวั่นไหว แม่ฝ่าฟันงานหนักน่าสงสาร เพื่อลูกรักเติบใหญ่ได้สำราญ เสริมรากฐานอนาคตสู้หมดใจ ตักของแม่หนุนซบช่างอบอุ่น ลูกเคยคุ้นนวลเล่นเป็นนิสัย เล่านิทานก่อนนอนสอนเตือนใจ ไม่มีใครเหมือนแม่เราเฝ้าติเตือน หยาดเหงื่อหยดทั้งชีวิตคิดเพื่อลูก เฝ้าพันผูกลูกสร้างต่อก่อให้เหมือน ทุกสิ่งอย่างมีค่าล้ำแม่ย้ำเตือน หลายปีเดือนทำเพื่อลูกด้วยผูกพัน แต่วันนี้ลูกตื่นสะอื้นให้ ไม่มีใครคอยตักเตือนเหมือนเคยฝัน แม่จากลูกไปแล้วตลอดกาล ทิ้งหลักฐานไว้ให้ลูกได้อาลัย ขอกุศลผลบุญแม่เคยสร้าง ช่วยส่งทางสู่สวรรค์อันสดใส ความทุกข์ยากตรากตรำอย่ากล้ำกลาย สุขสบายบนสวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนครับ